32ให้ดูก่อน มงคล32ก็คือฝึกให้เป็น คนดี ฝึกยังไงให้เป็นคนดี ฝึกยังไง ให้เป็นคนดีก็คือไม่คบคนพาล เช่น พาเราไปในสิ่งที่ไม่ดี ชอบชวนเราไปลักของน้อยๆอันนี้เขาเรียกว่า ฝึกให้เป็นคนดีหรือไม่คบคนพาลนะครับ สองคบบัณฑิต คบบัณฑิต คบบัณฑิตบัณฑิตก็คืออะไรผู้ที่
บริสุทธิ์
ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเก่ง ได้ปริญญาโทปริญญาตรีก็คือผู้ที่มี ความรู้ความสามารถนะผู้เรามีความรู้น้อยเราก็ต้องคบหาคนที่มีความรู้มากๆเนี่ยจะได้ สั่งสอนและแนะนำให้เรา อันนี้คบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหา ผลนะ หาความรู้ความสามารถ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่ว่านะเรามีความรู้แล้วไปคบคน คบคนพาล คนพาลก็พาไปหาผิดอีก หาไปหาผิดเช่น ไปไง ไปเป็นแก๊งขโมย <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ดีเนาะงั้นคบบัณฑิตครับบัณฑิตก็คือ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นนักปราชญ์เนาะเป็นนักปราชญ์ผู้ให้ความรู้ความสามารถเก่งๆเหมือนกับเราเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราไม่เป็น ภาษาอังกฤษเราไม่เป็นเราไปคบคนที่มีความรู้ ความรู้ก็จะมาแนะนำให้เรา เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องคบเนี่ยนะเขาเรียกว่าต้องคบบัณฑิต บูชาบุคคลที่ควรบูชา ข้อที่3มงคล38นี่นะ ข้อที่3เขาเรียกว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาใคร ควรบูชาต้องบูชาใคร บูชาใคร พ่อแม่ใช่ไหมครูอาจารย์ก็ได้ใช่ไหม ที่เราเคารพนับถือใช่ไหมล่ะ ที่แน่ๆก็คือ พ่อแม่ ผู้ที่มีบุญคุณเราล้นฟ้า จะอะไรเทียบก็ไม่ได้ จะเอาน้ำเป็นหมึกจะเอาท้องฟ้าเป็นกระดาษเขียนบุญคุณ เต็มท้องฟ้าก็ไม่หมด ใช่ไหม พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณเรามาก จะอะไรมาเทียบไม่ได้ ดังนั้นบูชาบุคคลที่ควรบูชาก็คือพ่อแม่เลย คุณครูก็เหมือนกันคุณครูก็ให้ ความรู้ความสามารถสอนให้เราเป็น คนดีก็คือบูชาได้ บูชาครูอาจารย์ อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม อีกข้อหนึ่งข้อที่สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมก็คือ ไม่ใช่ในถิ่น ที่ห่างไกลถิ่นที่อันตรายเนาะ ในถิ่นที่เหมาะสมก็เหมือนกับที่โรงเรียนเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนนี่เป็นสิ่งที่ดีละ เพราะว่าได้สอนคุณครูก็ดูแลคุณครูก็ได้ สั่งสอนให้เราเป็นคนดี อยู่ใน ศีลในธรรมอยู่ในการประพฤติปฏิบัติอยู่ในความดูแลของท่านโอ้อยู่ที่ความที่เหมาะสมก็คือนี่แหละ อยู่ในโรงเรียนนี่แหละเหมาะสม เดี๋ยวจะไปอยู่ในวัดก็ได้ <laughs> อยู่ในวัดพระอาจารย์พระก็ดูแลนะเจ้าวาดก็ต้องดูแลเหมือนกับพระอาจารย์ ตอนนี้อยู่ ที่วัดเนี่ย92 คนเนาะกับเด็กนะพระอาจารย์ก็ต้องดูแล12 คน ตื่นเช้ามาก็ต้อง พออาหารการกินพอไหม ตอนเที่ยงก็ทำอาหารไม่พอกินก็ทำอาหารเสริม แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นี่ก็ไปโรงเรียน เช้ามาก็ต้องแยกย้ายกันไปโรงเรียน พระที่อยู่เฝ้าวัดก็มี พระที่เป็นสามเณรก็ไปโรงเรียนเหมือนกันไปเรียนหนังสือ ต้องดูแลทั้งหมดเจ็บไข้ได้ป่วยพระอาจารย์ก็ต้องดูแลเหมือนกับนักเรียนมาอยู่ที่ โรงเรียนก็คุณครูก็ดูแลให้สบายอาหารการกิน การอยู่การอาบการ ขบฉันเนาะพระอาจารย์เหมือนกับพระอาจารย์อยู่ในวัดพระอาจารย์ก็ต้องดูแลอันเรียกว่าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเนาะ อีกข้อหนึ่งมีบุญวาสนามาก่อน บุญวาสนา บางคนก็ เกิดมาแล้ว มีบุญวาสนาก็คือ มีความเฉลียวฉลาด เก่งไปทุกอย่าง สอบอะไรก็เก่งเลยที่หนึ่งที่สองเนาะ แล้วก็ มีบุญที่ได้ทำบุญ บุญก็คืออะไร บุญก็คือนำการทำแล้วก็มีความสุขนะ ความสุขกายสุขใจเหมือนกับ การทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องไปถวาย พระในวัดนะ การทำบุญเนี่ยเราได้บริจาค เราได้ไปช่วยเหลือ ถูกทุกข์ได้ยาก เช่นเพื่อนไฟไหม้ โอ้ไฟไหม้บ้านไฟไหม้นี่หมดเลยเราก็ หาอะไรไปช่วยเพื่อน ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน การให้ทานคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากไม่มีจะกินไม่มี อะไรต่างๆเช่นโอ้โทรศัพท์จะไปหาแม่ไม่มีสตางค์โทรเนาะ เพื่อน คนนี้ให้โทรหน่อยเนาะ พูดคุยกับพ่อแม่ ก็ถือว่าการให้เหมือนกัน ให้ก็ได้เป็นบุญ บุญอันนี้คือบุญคือความนำเราทำแล้วก็ เกิดความสุข เกิดความสุขให้กับตนเอง นั่นเขาเรียกว่าบุญเนาะ ตั้งตนชอบ ตั้งตนชอบก็คือเป็นยังไงตั้งตนชอบ ตั้งตนอยู่ในที่ ที่ดีที่งามนั่นแหละ เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น ไปหันคนอื่น ได้ดีก็อยากเราก็อยากจะได้ดีกับเขา บางครั้งมันก็ไม่ได้ เราก็ตั้งตนของเราตัวเอง สิ่งที่ ดีนั้นตั้งตนชอบแต่ว่านะ พหุสูตรนะพหุสูตรก็คือ ผู้ที่ มีความรู้ความสามารถ มีศิลปะนะศิลปะก็คืออะไร ไม่ใช่มีแต่การวาดเนาะ มีศิลปะต่างๆการตกแต่งการอะไรต่างๆแต่งสวนก็มีศิลปะ อันนี้ ผู้มีความรู้ความสามารถในด้านนี้นะ มีวินัย วินัยคืออะไร วินัยปกติมันมีทุกที่ อย่างเช่นในวินัย ในวัดในโรงเรียน โรงเรียนต้องมีวินัยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
วินัยคืออะไรข้อบังคับข้อระเบียบใช่ไหม
ครับ
เหมือนกับพระอาจารย์ก็มี วินัยเยอะแยะเลย เนาะ ต้องมีศีล นักเรียนมีศีลห้าสามารถที่โอ้ง่ายๆเลยศีล พระอาจารย์มีสามเณรมีศีล10นะ เป็นข้อประพฤติปฏิบัติข้อวินัย อยู่ในศีล10เนี่ยโอ้ ต้องเป็นคนดีละเหมือนกับพระภิกษุ พระภิกษุมีศีลเท่าไหร่รู้ไหมรู้ไหม ใครเคยบวชมาบ้างปะ มีไหมได้เรียนไหม
ไม่
นะพระภิกษุนี่มีศีล227ข้อ มากหนักมาก เต้ถามคุณครูนะ คุณครูก็เคยบวชมาแล้ว ศีล227ข้อโอ้ การประพฤติปฏิบัติเนี่ย ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา ต้องอยู่ในพระวินัย การประพฤติปฏิบัติที่เหมาะสม ใช่ไหม ไปถึงวัดไปเล่นตะกร้อเล่นฟุตบอลในวัดตุ้มตั้มตุ้มตั้มได้ไหม
อืม
ไม่ได้ ชาวบ้านเห็นแล้วเป็นไง โอ้ วัดนี้ดังแน่ๆเลยเป็นทีมน่ะเนาะ ไม่ได้ จะไปวิ่งเหมือนกับนักเรียนก็ไม่ได้นะ จะไปเสียงดังวักวักวัก ก็ไม่ได้เป็นพระนี่เราไม่ได้นะ ต้องอยู่ในระเบียบวินัยวินัยมีเยอะแยะเลยนะ การประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุสามเณร อันนั้นเป็นพระภิกษุสามเณรจะต้องมี ระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเยอะแยะนะ แต่ก็ทำได้เนาะเพราะว่ามัน ไม่มากเท่าไหร่ นะเป็นก็ระเบียบที่มันไม่ดีเท่านั้นเอง เช่นอย่างศีลน่ะเนาะ ศีลก็คือข้อปฏิบัติและข้อห้ามนะ ข้อห้าม อย่างเช่น สุราเมรยะมัชฌะประมาณ พระภิกษุนี่มันไม่ได้หรอกดื่มสุรายาเมาไม่ได้ เป็นชาวบ้านนี่ก็โอ้มันยังเอาวันนี้ขอสักข้อหนึ่งนะ <laughs> ห้าข้อขอสักข้อหนึ่งนะได้แต่พระขอสักข้อไม่ได้นะ ถ้า ดื่มสุรานี่โอ้ดังแน่เลยพระนั้น วัดนั้น กินเหล้าเป็นถือว่าผิดละ ผิด วินัยก็ผิดศีลด้วย ในระเบียบวินัย นะ เขาเรียกว่าข้อปฏิบัติถุลใจ ปาจิตตี ข้อห้ามของพระภิกษุ มันจะมีวินัยอีกโอ้ ถ้าเป็นพุทธวินัยนี่อาจารย์พูดทั้งวันไม่จบหรอกนะ วินัยคือข้อประพฤติปฏิบัติข้อห้าม ของการ กระทำห้ามทำเช่นยกตัวอย่างเนาะ ข้อที่หนึ่งเขาได้ปาณาติปตาวิรมณีเว้นจากการ พอรู้ไหมเว้นจากอะไร เว้นจากการฆ่า ฆ่าสัตว์สิ่งของ ฆ่าคนก็ไม่ได้ใช่ไหม ฆ่าคนนี่ได้ทั้ง สองกฎหมายเลยนะ <laughs> ผิดศีลด้วยผิดกฎหมายด้วย อันนี้เขาจึงว่าเป็นข้อห้ามห้ามทำ สองอทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการ ลักทรัพย์ใช่ไหม เนี่ยถ้าเราไปลักทรัพย์เขา เป็นยังไงผิดอะไร
กฎหมายครับ
ผิดกฎหมาย นะ คนอื่นว่าเราเป็นคนขี้ขโมยอีกนะไม่ได้ นะ ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ เว้นจากการ ไปเล่นชู้สู่ผัวเมียผู้อื่นก็ไม่ได้โอ้นี่ไม่ได้นะอะไรคน ไปเล่นสามี ไปเล่นภรรยาเขาก็เดี๋ยวสามีเขารู้ก็เดี๋ยวเขาจะมายิงตาย อันนี้ก็ไม่ได้นะเป็นเรื่องว่าเป็นข้อห้ามนะถ้าห้ามได้ ถ้าเราปฏิบัติได้ในข้อห้ามนี้ ถือว่าเราเป็นสุข เป็นสุข ใครไม่ได้มาเบียดเบียนเราเนาะ มุสาวาทาเวรมณี พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นก็ไม่ได้ อันนี้ไปพูดโอ้โหวันนี้ผม ไม่มาโรงเรียน แต่จริงพวกนี้มาเนี่ย นะ อันนั้นไม่ได้พูดโกหกก็ไม่ได้ เป็นการพูดเป็นบอกว่าห้ามพูดโกหกต้องพูดความจริง ถ้าเราพูดความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย คนใดก็อยากคบ คุณครูก็จะเชื่อถือโอ้อันนี้พูดจริงพูดจริงทำจริง เหมือนกับนักการเมืองเนาะ มา เราจะทำอันนั้นจะทำอันนี้ถ้าเรียกผมเป็นสสเนี่ย เรียกผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่สุดท้ายบางครั้งมันไม่ทำอ่ะเนาะ <laughs> มันทำไม่ได้ อันวินัยนะ วินัยคือข้อระเบียบกฎเกณฑ์ ศีลก็คือศีลยกตัวอย่างของนักเรียนศีลห้า ถ้าของพระอาจารย์มันเยอะ ตั้งแต่นะ ปาราชิกปัญจินตีผูละใจทุกกฎโอ้มีเยอะแยะเลย ถ้าพูดไปยาวนี่นักเรียนจำไม่ได้ของพระภิกษุเนาะ วินัยทางโลก วินัยพระวินัยทางโลก ทางโลกก็คือ ทางข้างนอกในสังคมของสังคม วินัยของสังคมก็มีข้อห้ามเนาะ ข้อห้ามทาง กฎหมายบ้านเมือง อันนี้เขาว่า วินัยทางโลก ทางพระพุทธศาสนานะพูดว่าอย่างนั้น วินัยทางโลกวินัยทางธรรมก็คือศีลนั่นแหละ วินัยทางธรรมก็คือ ข้อศีลห้าข้อศีล10ข้อศีล8เนี่ยเป็นข้อห้าม วาจาสุภาษิต มีวาจาสุภาพ วาจาสุภาพสุภาษิตก็คือเป็น ผู้ที่ พูดแล้วมี ศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วมีอ่อนน้อมถ่อมตน ใครก็อยากรักใครก็อยากจะคบเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า นอบน้อมถ่อมตน เช่น บำรุงบิดามารดาผู้มีพระคุณ คือพ่อแม่เนาะ เป็นไงเจ็บ หลังเจ็บแอว <laughs> ขอพักสัก5 นาทีเนาะเข้าห้องน้ำให้โอกาสไป กลับก่อนแล้วไปเข้าห้องน้ำก็ได้ อาจารย์ให้พัก5 นาทีเนาะเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ครับ